Craft Studio Craft Fighter Bright Star ก็เกมนี้แหมก็มีคนส่งมาให้ลุงพีนะลุงพี ช่วยลองเล่นหน่อยครับได้เลยฮะ ก่อนอื่นเลยเราต้อง เล่นไง Single player I'm gonna be not Steve and I choose Skeleton King อ้าวเฮ้ย Steve อ้าวอยู่ดีมาถึงอ้าวงงเลยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะ Round one
Fight.
เฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ยเจ้าเจ้าบ้าเฮ้ยโชว์ลูกกัน โชว์ลูกกัน โชว์ลูกกันโชว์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 เย็บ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  โชว์ลูกกัน โชว์ลูกกัน อะไรเนี่ย Round two ready fight โชว์ลูกกันเนาะ โชว์ลูกกันโชว์ลูกกัน โชว์ลูกกัน โชว์ลูกกัน โชว์ลูก โชว์โชว์ลูกกัน
Player one wins.
คุณชนะแล้วยินดีด้วยเย้ยิปปี้ เดี๋ยวผมอ่านท่าก่อน อ่ากระโดดไปลงลง X อะไรไม่รู้ก็จะไปขึ้นแล้วผมกดตัวอะไรไปไม่รู้ สงสัยมันไม่ให้เลือกไอ้นี่มั้งฮะ เนี่ยมันมันสงสัยมันไม่ให้เลือกมั่ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นตัว เออเห็นไหม ฉันอยากแกเราจะต้องชื่อสู้กันอย่างนี้ ซอมบี้พิกแมนและสตีฟ Round one
Fight.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจิ้ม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  อ้าว อะไรอ่ะ
Round two. Ready, fight.
ได้ เอ้ย บล็อก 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 เฮ้ยเมื่อกี้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองท่าก่อน เฮ้ยขอลองท่าก่อนสิ
Player one wins.
โอ้เย่ player one ชนะแล้ว <laughs> ก็ใครที่สนใจ <laughs> อยากดาวน์โหลดไปเล่นกับเพื่อนกับน้องนะฮะก็คือว่ามันต้องเล่นก็คือเล่นออนไลน์อะไรไม่ได้แต่เล่นผ่านในคอมเดียวกันได้เพราะฉะนั้นก็แบ่งคีย์บอร์ดกันเล่นแล้วกันนะฮะก็เล่นกันอย่างถูกต้องนะใครแพ้ก็กินน้ำกันไปให้จุกเลยนะ เออเราเป็นเออ เป็นไอ้นี่บ้าง villager สู่ creeper เป็นไง Hardcore Random Fight ท่าของผมอะท่าผมโหดนะ
Round one, ready, fight!
เฮ้ยโยบมาถึงเข้าเลยสินะ มาถึงเข้าเลยสินะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดไง เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโอ้โหเฮ้ย เออไม่ไหวเลยโหผมเล่นโหมด hardcore นี่แพ้เลยเนี่ย
Fight!
จิ้มทะลวง จิ้มทะลวง โอ้ยจิ้มทะลวง จิ้มทะลวง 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 จิ้มทะลวงสมมติเออ
You lose.
เอาเอาละเอาแค่นี้ก่อนนะฮะก็ใครที่อยากเล่นก็ตามลิงก์ description นี้เลยนะฮะก็มีคนส่งมาให้ลุงพีลองอถ่ายมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ลองชมกันนะเอาเป็นว่าลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ